เปิดราคาที่ไทยแล้ว HUAWEI nova 7i ในราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใช้ชิป Kirin แปดหนึ่งศูนย์ กล้องหลัง สี่ ตัว เลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แบต สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์มีชาร์จไว สี่สิบ วัตต์บน Android สิบ เปิดราคาที่ไทยแล้ว HUAWEI nova 7i ในราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใช้ชิป Kirin แปดหนึ่งศูนย์ กล้องหลัง สี่ ตัว เลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แบต สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์มีชาร์จไว สี่สิบ วัตต์บน Android สิบ ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงกำลังรอสมาร์ทโฟนรุ่นนี้กันอยู่ใช่ไหมครับ ล่าสุดก็ได้เปิดราคาที่ไทยเรียบร้อยแล้วครับ กับสมาร์ทโฟนรุ่น HUAWEI nova 7i ที่มีดีไซน์จอไร้ขอบเจาะรูกล้องหน้าแบบ Huawei Punch Full View Display ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว พร้อมเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง บนตัวเครื่องเงางามและเฉดสีใหม่ ที่มีการติดตั้งกล้องหลังทั้งหมด สี่ ตัว เอ ไอ Quad Camera ความละเอียดเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เอาละครับ ถึงเวลาเราไปดูสเปคทั้งหมดของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้แล้วครับ ว่ามีอะไรบ้าง ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสอง คูณ เจ็ดสิบหกจุดสาม คูณ แปดจุดเจ็ด มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กรัม หน้าจอแสดงผล แอล ซี ดี HUAWEI Punch Full View Display ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสามร้อยสิบ พิกเซล สามร้อยเก้าสิบแปด พิกเซล per inch ใช้ชิปประมวลผล Kirin แปดหนึ่งศูนย์ Octa Core มีเทคโนโลยีเกม Turbo สามจุดศูนย์ ให้แรมมาที่ สิบแปด กิก ส่วนรอมให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เพิ่มความจำภายนอกแบบ เอ็น เอ็ม Card สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก ระบบบริการเป็น Android สิบ ครอบทับด้วย อี เอ็ม ยู ไอ สิบจุดศูนย์จุดหนึ่ง กล้องหลัง สี่ ตัวครับ เอ ไอ Quad Camera กล้องตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด กล้องตัวที่สองเป็นเลนส์ Ultra Wide Angle ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ เก็บภาพมุมกว้างสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา กล้องตัวที่สามเป็นเลนส์ bokeh ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ กล้องตัวที่สี่เป็นเลนส์ macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ถ่ายภาพระยะใกล้สุด สี่ เซนติเมตร กล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ พร้อม Super Night Selfie สองจุดศูนย์ รองรับบริการหัวเว่ย Mobile Service มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ และ เอ็น เอฟ ซี รองรับการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C มีให้เลือกทั้งหมด สอง สีคือ สีดำ Midnight Black และสีชมพู Sakura Pink ครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สี่สิบ วัตต์ หัวเว่ย Super Charge อีกด้วยครับ สามารถสั่งจองสมาร์ทโฟนรุ่น HUAWEI nova เจ็ดไอ ได้แล้ววันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ขอบอกของแถมเพียบเลยครับ และจะเริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ครับ อ้อ ใครที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม หรือจะสั่งจองเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ